รางวัลการบริหารสู่ความเป็นเลิศที่มีความโดดเด่นด้านการปฏิบัติการประจำปี 2563 Thailand Quality Class Plus Operation 2020 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ดำเนินธุรกิจการศึกษา องค์กรมุ่งสู่วิสัยทัศน์เป็นสถาบันการแพทย์ของแผ่นดิน เพื่อสร้างสรรค์สุขภาวะแก่มวลมนุษยชาติ โดยมุ่งสู่การเป็นองค์กรที่เป็นเลิศ ด้วยผลงานที่เป็นเลิศ เพื่อเป็นผู้นำด้านการแพทย์ที่ได้รับความเชื่อถือระดับสากล และสร้างองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์ระดับประเทศและระดับโลก โดยเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ ช่วยให้องค์กรได้ทบทวนกำหนดทิศทางและเป้าหมายองค์กร มองเห็นโอกาสในการพัฒนา และบริหารจัดการองค์กรเพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย ก่อให้เกิดการบูรณาการพันธกิจที่สำคัญขององค์กรอย่างกลมกลืน และมีประสิทธิภาพ เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สร้างคุณค่าของทุกระบบงาน มีผลลัพธ์ที่ดีขึ้น เกิดการเรียนรู้และความมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกระดับด้วยทิศทางที่ชัดเจน
ศิริราชไม่เคยดำรงตนเพื่อตัวเอง ศิริราชดำรงตนเพื่อประเทศนี้ เพื่อให้คนไทยทั้งประเทศรวมทั้งณวันนี้เราขยายวงไปแล้วเราอยากให้มวลมนุษยชาติได้รับสิ่งที่ดีขึ้นฉะนั้นความมุ่งหมายตรงนี้เป็นความมุ่งหมายที่ไม่เคยถอยและไม่เคยหยุดมีแต่แนวโน้มจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและตอนนี้เรารู้ว่าเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติเป็น guideline เป็นแนวคิดที่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าความมุ่งมั่นของพวกเราในศิริราชมีแต่จะมากขึ้นทุกครั้งที่เรารางวัลไม่ว่าจะเป็น TQC หรือรอบนี้ TQC Plus มัน confirm ว่าเรามาถูกทางแล้ว แต่ขณะเดียวกันเรายังไม่ดีพอเรายังสามารถให้สิ่งที่ดีให้กับผู้รับบริการเราได้มากกว่านี้และผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนในศิริราชเรามุ่งมั่นอยากจะทำสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เพื่อ Thailand Quality Award อย่างเดียวแต่เพื่อเป้าหมายของเราคือสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นทั้งในสังคมไทยและสังคมโลกตอบโจทย์กับทุกๆพันธกิจที่เรามี commitment ต้องดำเนินการครับ